ปลูกมันครับผมมื้อนี้ครับ มาปลูกมันครับรถไถกำลังไถผมยกร่องขึ้นมาครับ เห็นไหมครับ พื้นที่ที่ผมว่าจะปลูกกันครับพอดี ฝนแห้งมาเนี่ยรถก็เริ่มลงได้แล้วครับ รถเริ่มลงได้แล้ว เราก็มาเริ่มปลูกกันครับ รถลงได้เราก็ปลูกครับช่วงไว้ อ่า เรายกลองกันไปครับ คนแล้วก็ปลูกครับ บ่ปลูกก็ ปล่อยที่ว่างเปล่าครับผม เสียเวลาเนาะ บ่ปลูกก็บ่ได้เดะเป็นหยังติ เป็นหยังคือว่าเป็นหยังผมปลูกบ่ปลูกบ่ได้ว่าติ ปลูกจั่งใดครับ มาเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เป็นหยังคือจั่งสิปลูกติ เป็นหยังคือจั่งปลูกมันว่าติโอ้ยดินยังบ่แน่นนั่นปานใด เป็นหยังคือปลูกว่าติครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งครับว่า เป็นหยังผมคือจึงจะปลูกมัน เบิ่งครับ เบิ่งครับ ท่อนมันที่ผมตัดไว้จนเกิดหน่อน่ะ เกิดหน่อเกิดหากล่ะ เบิ่งดีพี่น้องนี่ปุ่นน่ะ เกิดทุกอันเลยครับนี่ มันสิขึ้นบ่ครับนี่ผมพี่น้องว่า เฮาปลูกมันสิขึ้นบ่ นี่นะครับ เกิดหากทุกต้นครับ เกิดหากทุกต้นคนงานกำลังปลูกมา เดี๋ยวไปเบิ่งว่าอันที่ปักไว้แล้ว มันสิขึ้นบ่ มันจะเป็นติดบ่ นี่แหละครับ ปักไปแล้ว เป็นได ปลูกมื้อนี้เกิด ทันทีทันใด นี่นะครับ นี่ครับกำลังปลูกมาครับ พื้นที่ก็ จากนี้ไปนี่แหละครับนี่ นี่นะครับ พื้นที่ พอพี่น้องมาเบิ่งครับ พื้นที่ก็ปลูกจากนี้ไปนี่ละ นี่นะครับ เห็นไหมครับ มันลำมันก็ลูกมันก็แห้งการเกิดหน่อ จังใดระบาดที่นี่บ่เกิดบ่เกิดหน่อจังเราต้องปลูกนะครับ บ่ปลูกก็บ่ได้ เสียเสีย ปลูกมันถิ่มซื่อๆ ก็ ใกล้แล้วแล้วครับผม ใกล้แล้วแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งยกก็พื้นที่ก็ประมาณสามไร่นี่แหละครับ ว่านก็ขุดมันมื้อนี้ก็ปลูกครับผมเอ้าคลิปนี้ก็ฝากส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ